อืม สีคือ อะไรนะแม่
จะมากับแฟน
ไหนแฟน
นี่ไง
อ้าว นี่แฟนเหรอ
ใช่
กินอะไรหรือเปล่าไหนลองเปิดเปิดแมสให้ดูหน่อยดิเปิดแมสดูหน่อยอยากเห็นหน้า โอ๊ยทำไมผู้ชายหล่อจังมือไปหาจากไหนมาฮะชอบไหม ชอบส้มตำเหรอ ชอบคนไทยไหม ชอบกระเทยไหม ชอบอุ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอาร์มี่แซ่บลืมนะคะ วันนี้อาร์มี่บุกมาถึงต่างแดนเลยทุกคนวันนี้นี่จะพาเจ๊เบียร์ไปแซ่บต่างแดน แล้วบอกว่าที่เนี่ยเจ๊เบียร์มีอะไรที่เด็ดที่วันนั้นเราไปกินมา
ส้มตำสเล้ง
เออนะคะร้านนี้บอกให้เลยว่าเด็ดจริงสายแซ่บสายยำสายส้มตำอย่างเรานะคะเราก็ต้องแบบว่ามาแซ่บ
ต้องโดน ตรงไหนมีที่แซ่บตรงนั้นมีเรา
โอ้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ร้านเจนาดนะคะ วันนี้ส้มตำเจนาดอยู่ที่กัมพูชาค่ะ
ไปดูเลย
เบียร์ถึงหน้าร้านแล้ว
นี่เลย
นี่ร้านนี้สวัสดีคุณแม่ค่ะ นี่เขาพูดภาษาไทยได้ใช่ไหมคุณแม่พูดไทยได้ใช่ไหม
บางทีเราก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนิดนึง
เออถ้าพูดได้ทั้งเออพูดได้ทั้งคู่เลย
ครับ
อุ๊ยทำอะไรกันอยู่คะเนี่ยอันนี้คืออะไร
อันนี้คือพะโล้
พะโล้อ๋อวันนี้มีข้าวพะโล้ข้าวขาหม
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหูมูครับ
แล้วไก่อย่างเงี้ยขายยังไงคุณพ่อ
ไก่นี่ อันนี้ไม้ละยี่สิบอันนี้ก็สามสิบครับ
ไม่ต้องพูดมากเบิงสั่งเลยดีกว่ากินอะไร
เอาเผ็ดๆชูรสสามช้อน
เผ็ดเผ็ดอีกแล้วเหรอ เผ็ดเผ็ดอีกแล้วเหรอ
ไม่เผ็ดกูแดกไม่ได้
อีเบียร์แต่ว่าวันเนี้ยกูอะเลี้ยงมึงเอง
อุ้ยเซอร์ไพรส์
<laughs> ทำไมงงเหรอ
เหมือนกูฝันไปปกติกูเลี้ยงมึงวันนี้มึงเลี้ยงกู
อยากอยากเลี้ยง
อะไรขึ้น ไปมาพูด
อยากรู้ป่ะ
ไอ้ดอกลูกจะถามทำไมล่ะถ้าไม่อยากรู้อะ
อยาก เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะชวนด้วยจะได้มีตังค์
อ่ะพูดเลย
โอ้ยเมื่อคืนเนี่ยฉันแอบไปเจอเว็บนี้มาแกเข้าไปเล่นนะ แอทท็อปหนึ่งหกแปดแปดแล้วเชื่อไหมว่าแตกง่ายมากเมื่อคืนอ่ะใส่ไปแค่สี่ร้อยแต่แจ็คพอต big win แตก สองพัน กว่าก็เลยมาเลี้ยงเลย
อุ้ยเกินจร
จิริงๆ
ง
นี่เลยค่ะอาร์มี่แนะนำเลย แอทท็อปหนึ่งหกแปดแปด สมัครสมาชิกรับโบนัสฟรีทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทฝากเท่าไหร่ได้เท่านั้นสูงสุด ห้าพัน บาทและสำหรับคนทุนน้อยสมัครแล้วแนะนำเพื่อนให้มาเล่นให้สมัครเว็บนี้รับทันทีคนละห้าสิบบาทจะรับเป็นเครดิตเล่นเกมหรือเงินสดเข้าบัญชีก็ได้นะคะรีบไปสมัครกันเลยค่ะอย่าลืมแอดไลน์ไปที่ แอทท็อปหนึ่งหกแปดแปด อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างเลยจ้า อืม อันนี้เขาก็จะใช้พริกสดแล้วก็พริกแห้งนะคะตำ แต่ปลาร้านางคือดีนะมึง
เป็นตอน
เป็นตอน แล้วก็อันนี้ปลาร้าไม่ต้มแต่เขาไม่คาวนะ
แต่มันมีอีกปลาร้าหนึ่งที่มันอร่อยมันจะเป็นปลาร้าที่มันน้ำดำๆอ่ะนะคะมันเป็น ที่มันน้ำดำๆอ่ะ
อืม
ที่มันเป็นปลาร้าปลากระดี
นี่มันมีเป็นขวดนี่ก็มีนะมีเป็นขวด
นี่อ๋อเป็นขวดก็ม
ตามีน้ำมัน
แล้วเส้นมะละกอเขาเป็นเส้นสับนะจ๊ะไม่ใช่เส้นขูดจะบอกไว้ให้ แล้วเส้นเส้นสับนี่คือที่สุด
ใช่ดูเป็นเรื่องเป็นราวถ้าขูดแล้วเส้นมันจะสลบไม่อร่อย
อืม ใช่ นี่ปลาร้าเขานะคะทุกคน ขอเป็นตัวเลยนะ
ออกเป็นตัว
นี่ มาแล้วจ้า
อืมอีดอกน้ำลายขีด
อืมหอมมากมึง มายืนตรงนี้สิ อืม สีคือ
คือเผ็ด
ชิมชิมไหมชิมไหม
<laughs> สีคือเผ็ด
ชิมไหม
ชิมซีโน่ ขอช้อนหน่อยได้ไหมคะ
จกก็ได้ไหมไม่ได้
ไม่ใช่
อ๋อ <laughs> นี่ อืม เป็นไงบ้าง
แอะ ได้แรงอ่ะ
ได้แรงเลยอ่ะ
อ้าย welcome to Thailand มา
เขาบอกว่าจริงๆอะโครงนี้ห้าสิบใช่ไหม แต่ว่าคิดมึงเจ็ดสิบ เพราะว่าใส่ชูรสชูรสเยอะ
พอค่ะพอ อืม
อืม ดูสีส้มตำทุกคน คุณแม่ตำไปเลยไม่ต้องเก่งนะคะ
ไม่ต้องตามเยอะพอแล้วค่ะเดี๋ยวเละ
นี่
หรือค่ะ
อุ้ย
แล้ว
สุด
พอพอค่ะยุติ
นี่ อันนี้ของเจ๊เบียร์แต่ว่าของอาร์มต้องสั่งอีกหนึ่งเพราะว่า
ใส่จาน
อีดอกเหงื่อแตกร่องนม
ใส่จานเลย
ใส่จานเลยครับ
ไม่ต้องใส่ถุงเนาะ
ไม่ต้องใส่ถุงค่ะแม่เปลือง เพราะยังไงก็ต้องแกะอยู่ดี <laughs> นี่
เน้นเน้นสดค่ะ
อันนี้ราคาห้าสิบบาทใช่ไหมแม่
ใช่
ใช่ค่ะ
ห้าสิบบาทถ้าที่เนี่ยเขาคิดเป็นเท่าไหร่อ่ะ
ห้าพัน
ห้าพันห้าพันเรียว ใช่ไหม
ทำไม
ห้าพันคาเม
วันนี้ฉันมากับแฟน
อะไรนะแม่
ฉันมากับแฟน
ไหนแฟน
นี่ไง
ไหน อ้าว นี่แฟนเหรอ
ใช่
กินอะไรหรือเปล่าไหนลองเปิดเปิดแมสให้ดูหน่อยดิ เปิดแมสดูหน่อยอยากเห็นหน้า โอ๊ยทำไมผู้ชายหล่อจังมือไปหาจากไหนมา ฮะ
แถวนี้แล้วเขย่าเอา
ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
สวัสดีครับ ชื่อครับ
อุ้ยชื่อย้อย มึงหาเก่งเนาะมาถึงแล้วเหรอ ไม่กินเหรอส้มตำอ่ะ ชอบไหม
ชอบ
ชอบส้มตำเหรอ
ใช่ครับ
ชอบคนไทยไหม
ชอบ
ชอบกระเทยไหม ชอบ
ชอบ
ชอบอุ้ย โอเคโอเคแซวนางแซวนางมากนางเขินหน้าแดงหมดเลยทุกคนเดี๋ยวไปดูส้มตำต่อ อ่ะ ต่อไปเป็นของอามี่เลยแม่
มันขำ
เอาเป็นส้มตำปูปลาร้าแบบวันนั้นอะ พริกเอาเอาสามเม็ดพอนะ
โอเค
เพราะวันนั้นอะใส่ไปเยอะหน่อยก็คือเผ็ดหน่อย
แซวน้องเขาขำๆนั่นแหละถามว่าได้
พอไหม
พอค่ะพอ
จริงเอาไหมก็เอานั่นแหละ
เบียร์เบาๆหน่อยเบาได้เบาโลก
พี่ดอกตายไปไม่ได้กินนี่ดอกรีบๆปล่อยพาไปก่อน
อืม แม่เห็นหนูเป็นเพื่อนกันคือต้องใส่ชูรสเยอะเหมือนกันเลยเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรใส่ไปเลยชอบชอบคุณเล่นชอบ
ล่าสุดหัวร้านไปครึ่งแล้วค่ะ
ก็ดูสิข้างหน้าเธอไปหมดแล้ว อืม แม่แม่แม่หาผัวได้เก่งมาก
จริงบอกเลยว่ากัมพูเดียน่ะเลิศผู้ชายแบบว่าเลอค่า
จริงนะผู้ชายหน้าตาดีนะ
คู่ควรมาก
คุณพ่อที่นี่ผู้ชายหน้าตาดีนะ
จริงผู้ชายกัมพูชาแล้วไม่รู้มันมันแบบมันเข้มเข้มอ่ะ
อ๋อมันเข้มๆอ่ะ
เห็นไหมคุณพ่อเขายังหล่อเลยแม่ไปหาจากไหนมาฮะแม่ไปเจอกันได้ไง
แต่จริงนะที่บ้านที่ที่ที่
ก็ เจอกันที่
เขา ใครจีบใครก่อน
เขาเป็นคนกัมพู
ฮะ
<laughs>
แม่ใครจีบใครก่อน
ไม่ได้จีบ
อ๋อไม่ได้จีบซัดกันเลย
ดำแบบ
<laughs> อีเวียกูถามว่าไปเจอกันได้ยังไงใครจีบใครก่อนแม่บอกไม่ได้จีบซัดกันเลย
ลด เข้าถึงก็บวกเลยค่ะ
ทำงานที่เมืองไทยอ่ะ
<laughs> อ๋อไปเจอกันที่เมืองไทย
อันนี้ใส่น้ำตาลไหม
ใส่น้ำตาลปกติค่ะเพราะกินหวานหน่อย อืม นี่น้ำตาลเขาบอกว่าน้ำตาลเคี่ยวหรือเปล่าแม่บอกไม่ใช่มันละลาย
มันร้อนไงน้ำตาลปี๊บเลยแล้วล่ะ
อืม
ไม่ละลายเอง
อ๋อเอาละอ๋อแม่ละลาย
อ๋อเอามาเอามาละลายเหรอคะ
ผสมอ่ะ
เองผสม
อืม
แต่ไม่ได้เคี่ยวเอามาละลาย
แต่ก่อนเคยไปทำงานที่ไทยเหรอคะ
ครับ
เคยเมืองไทยก็เคยไป
อยู่กี่ปีอะคะ
อยู่สิบปี
สิบปีก็ดูถึงพูดไทย
ปี
ปากน้ำครับที่ปากน้ำสมุทรปราการ
ชัดกัน
ปากน้ำสมุทรปราการอ๋อ
อืม นี
ทำงานไม่ได้เล่นทำงาน
่ ที่นี่เขาก็ใส่เป็นปูนานะคะ ที่นี่เขาใช้ปูนากันเหรอแม่ซื้อมาจากไหนคะเนี่ย
โอ้ตลาดเรานี่
อ๋อที่แถวแถวบ้านแถวแถวนี้มีหมดเลยเนาะ
ใช่
แถวนี้ก็แบบของทะเลก็สดดีเนาะ
มาจากไทยเหรอ
อ๋อมันก็มันก็ติดกับไทยเนาะใช่ อืมนี่เส้นเส้นสับนะคะ อืม
กินไหม
ไม่ต้องชิมเชื่อฝีมือแล้วเพราะวันนั้นชิมมาแล้วนะคะ ใส่ถ้วยไปเลย นี่ แล้วต่อจากนี้นะอามิก็จะแบบว่าพยายามรีวิวเยอะๆนะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่แบบว่าติดตามอามี่เจ๊เบียร์นะคะแล้วก็เพื่อนสาวอีกหนึ่งคนนะคะเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่นะคะยังไม่บอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์อะไรนะก็ฝากติดตามไว้ด้วยจะบอกไว้เลยว่าว้าวกันแน่นอนนะคะ นี่ อันนี้เรียบร้อยค่ะ ราคาห้าสิบบาทนะคะ หรือว่าถ้าเป็นที่นี่ก็จะคือห้าพันเนาะแม่เนาะ
ใช่จ้ะ
อันนี้แม่เพิ่งมาตั้ง อันนี้เลิกขายกี่โมงอะ
สามทุ่ม
สามทุ่ม ปิดสามทุ่ม นี่เรียบร้อยนะคะ สองถ้วยหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทจ้า แล้วก็ตรงนี้เขามีแหนมด้วยเนาะ ร้านเดียวกันใช่ไหมอันนี้ของพ่อใช่ไหม มีแหนม มีไก่ ข้างๆนี่ขายอะไรคะเนี่ย
นี่อาหารตามสั่ง
อ๋อ อันนี้เป็นอาหารตามสั่งด้วย
อาขานี่ค่ะ
อันนี้หนึ่งร้อยบาท วีเดี๋ยววันนี้แซ่บ เป็นยังไงวันนี้ได้กินกันอามี่ ดีใจปะ
ถ่ายปุ๊บแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็อัดกรอบไว้เลยเพราะวันนี้
อัดกรอบไว้เลยเหรอ
วันนี้เพื่อนรวยวันนี้เพื่อนแตก
ใช่ ไม่ วันนี้ไม่ได้เลี้ยงแค่นี้นะ เดี๋ยวฉันจะพาไปอีก เดี๋ยววันนี้ฉันจะพาไปกินตอนเย็นๆด้วยนะแก
รู้สึกปลื้มจังเลยปกติเลี้ยงมาตลอดเลยอีดอก
ไม่ก็คือมันแตกง่าย
ขอให้แตกบ่อยๆนะคะ
โอ้ยที่เนี่ยค่ะ แตกง่าย แล้วก็ได้จริงด้วยที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ at ที โอ พี พี หนึ่งหกแปดแปด หรือว่า at top แปดแปด อย่าลืม at ข้างหน้าด้วยนะคะ
ไปแล้วค่ะ
นี่วิทางนี้ทางนี้ทางนี้ มีอะไร ของดอง
ทำไมออกโซเชียล
แล้วก็ อุ้ยมีหมดเลย
คนด่าเยอะดี
กินอะไรกินอะไรโอ้ยซื้อให้เขาซี่มะม่วงอะ ตังเอามาแล้วนี่ แม่พูดไทยได้ไหม
ได้จ้ะ
ได้โอ้ยคุณแม่คนไทยปะ
คุณทำไม
เอาคนคอมเมนต์ค่ะ คุณแม่มะม่วงอันนี้ขายไง
ทำไมหน้า
ของเท่าไหร่จ้ะยี่สิบสาม
ยี่สิบ
อืมครีม ที่มันหน้ามันมันบาง
นี่มะม่วง อันนี้มะม่วงดองดองเองไหมอะ
ดองจ้ะดองเอง
ดองเองด้วย
ครีมเหมือนครีมมันแรง
คือแถวเนี้ยของกินเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าส้มตำนะคะ ค่าอาหารตามสั่งแล้วก็ผลไม้ อันนี้ดองเองทุกอย่างเลยเหรอคะ
จ้ะ
ต้องไม่แรงเนาะ
อันนี้มาจากเมืองไทย
อ๋อมาจากเมืองไทย อันนี้คืออะไรมะกอก
แรงแรงถึงเส้นเป็นเส้นเลือด
ไอ้มะม่วง
โอ้ยมะม่วงมะม่วงเบาใช่ไหม มะม่วงเบาแล้วเอามาดองเนาะ
ตลอด
จ้ะ
มันไม่หนักใช่ไหมแม่ มันเลยเบา <laughs> อันนี้ก็คือขายเริ่มต้นยี่สิบบาทเนาะ
ยี่สิบขึ้นไป
ยี่สิบขึ้นไปนะคะ ยี่สิบสามสิบสี่สิบแล้วแต่เลย แล้วถ้าเป็นเงินของที่เนี่ยเท่าไหร่คะ
เอ่อ สองพันสองพันห้าร้อยสอง
สองพันห้าร้อยแต่นี้เราก็จ่ายเป็นแบงค์หนึ่งหมื่นนะคะ อ่ะ นี่มะม่วง
เออ ของ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเป็นว่า เฮ้ยเลิกจีบไปได้แล้วสองคนเนี้ย ไปเดี๋ยวไป
เร็วๆนี้กับงานแต่งงานของเรานะคะเบียร์แล้วก็อยู่ค่ะ
เอาแต่งงานอีกแล้วเหรอ อีกคู่เหรอ
รักแท้อีดอกไม่กลับแล้วอยู่นี่แหละ
อ่ะไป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 กินกันดีกว่า ไปกินส้มตำโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตมูฟไปกินส้มตำนะคะ
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง อาร์มมี่แซ่บลืมด้วยค่ะ